เป็นมาได้ช่วงเขาเปิดบ่อทรายนี่ประมาณเดือนนี่แหละครับ
อืม
หนักแข็งบ่อทรายบ่อนี่
ครับ
รถมันเยอะ
รถเยอะมากใช่ไหม
ครับรถพ่วงมาแต่ละ 10 กว่าคัน เดินตามตูดกันมาเลย
อืม
ใส่ของหนักๆแทนที่มันสิเป็นระยะมา
อืม
มันมาแต่ละ ติดต่อกันมาแต่ละ8 คัน 9 คันบาทนี่มันจะอยู่ไรถนนหนทางอะไรมันก็ตรงนี้ดิเพราะว่า
เดือดร้อนมากไหมครับ
หนักครับใส่เยอะ
เดือดร้อนมากไหม
เดือดร้อนมากเลยที่สุดเลยแต่อย่าง <laughs> ยังย้ายบ้านออกจากถนนนี้แล้ว <laughs> ครับ
อยากย้ายบ้านหนีแล้ว ไม่ไหวแล้วเนาะ
ครับพอไหวแล้ว
ขั้นตอนของการขออนุญาตท่าทรายต้องขอเส้นทางวิ่งที่ชัดเจน
ครับ
มันต้องได้รับอนุญาตจาก ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน นี่คือหลักความจริง และจริงๆแล้วเขาไปขออนุญาตตอนไหนเรายังไม่รู้ เขาขอวิ่งไปเส้นทางไหนตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่ ชาวบ้านนี่อยากรู้ว่า ผู้ให้อนุญาตสัมปทานทรายนี้เขาใช้เส้นทางเส้นไหนในการวิ่ง ซึ่งเราไม่ได้อนุญาตให้วิ่งเส้นนี้แล้วก็ไม่เคยขออนุญาตจากเรา มีแต่ทำเอง แล้วนี้เราก็ไม่รู้จะพึ่งใคร ถนนนี้ผมไม่อยากให้ทำ ทำไปแล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณของแผ่นดิน ทำไปเพื่อให้เขาวิ่ง ทำถนนพังอยู่วันปีนี้ซ่อมเกือบ10 รอบ ไม่รู้เงินกี่ร้อยล้านอยู่ที่นี่ เขาทำพังแล้วก็วิ่งคนเดียวประชาชนแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเส้นทางเส้นนี้ ดังนั้นผมถึงขอเวียน ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้มาดูแลเรา แล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาของเราว่าการขออนุญาตดูดทรายนั้น ที่คณะกรรมการให้ดูดทรายนั้น คุณได้ทำประชาคมถูกต้องไหม ในการขอลำเลียงทราย เพราะขั้นตอนการดูดทรายมันมีการขอลำเลียงทรายและขนทรายที่ถูกต้องชัดเจนจะไม่เหมือนการขอ สัมปทานอย่างอื่น เพราะทรายมันเป็นทรัพยากรของแผ่นดิน ที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์สัมปทานได้แต่คุณต้องไม่ให้ผลกระทบกับเรา นี่คือสิ่งที่ผมจะฝากให้กับท่าน ช่วยประสานผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจให้มาดู ข้อเท็จจริงให้กับชาวบ้านด้วยและก็หาทางออกให้กับพี่น้องบ้านเจียด้วยครับ
ยังมัน ช่วยหน่อยค่ะ ชาวบ้าน ใส่เต็มเลยค่ะ ใส่เต็มเลย ใส่เต็มรถเลย เห็นไหมคะ น้ำไหลหยดหยดหยด มันเลือกค่ะ มันละว่ามันเอาเงินยัดผัดทอดกันนะ หัดด้วยค่ะ
ที่เห็นในภาพ
ยางแห้งเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ 10 ล้อแล่นมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 20-30 คัน พวกพี่น้องอยู่ใกล้ๆ นี่ฝุ่นเต็ม เดือดร้อนหลาย เว้าช่วยกัน
บ้านก็ไม่มีที่จะนั่งแล้ว
คนแก่ก็อยู่ไม่ได้ คนป่วยก็เดือดร้อน
นะ ตั้งแต่
ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยคุณท่าน
เวลานะครับ มันวิ่งไม่เป็นเวลาเลย
วิ่งไม่เป็นเวลา ช่วยจัดเวลาให้ด้วย
ตี 4 เริ่มมา เด็กเลิกโรงเรียนก็มา ไม่เคยหยุด มาทุกเวลา แทนที่เด็กเลิกโรงเรียนจะไม่มา มันก็วิ่งมา ชาวบ้านเจี่ยเดือดร้อนมาก ช่วยหน่อยค่ะท่าน ช่วยหน่อย
ช่วยด้วย
เป็นมานานหรือยังครับนี่ครับ
นานแล้วค่ะ ตลอดเลยบ้านเจี่ยเนี่ย 3-4 ปี
ครับ
แต่ปีนี้มันเละหนักถนน
ปีนี้เนี่ยมากที่สุดเลย 10 ล้อนี่
ตอนนี้ถนนเราเป็นถนนอะไรครับ
ถนนลาดยางครับ
เดี๋ยวนี้เป็นถนนอะไรครับ
เละตุ้มเป๊ะลูกรัง
อ๋อ
เป็นขี้โคลน
เป็นขี้เลนไปเลยครับนี่มัน
ครับ
ทุกวันมันจะแย่กว่านี้นะ จาก
ให้ทำถนนเลี้ยงไปที่อื่น
ประชาชนเยอะ แถวนี้
ไม่ให้เข้าในที่ชุมชนนะ
ต้องผ่าหมู่บ้านอย่างเงี้ย
ไม่ให้ผ่านที่ชุมชนอยากให้ทำถนน
ออกรอบ
จะวิ่งยังไงก็วิ่งไปแต่ให้ทำถนนให้ตัวเอง
หมู่บ้าน
ไม่ขัด
ไม่ขัดครับจะวิ่งก็วิ่งไป
แต่อยากให้ทำถนนใหม่
ทำถนนใหม่
เหมือนบ้านแสงเขาทำกันอ่ะ
ที่อื่นเขาที่
อ๋อเหมือน
บ้านแสงตำบลหนองแวงเขาทำอยู่
อื่นไม่ได้นะตำบลหนองแวงก็ไม่ได้นะตำบลหนองแวงเนี่ย
เออ ครับ